พี่สันธนะ
สวัสดีครับรอง
รองท่านรองท่านรองมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไรอยากชี้แจงไหมคะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมโดนหักหลังเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปี 64
ใครมันหักหลังใครอ่ะ
เชิญเชิญเชิญด้านห้องสอบสวนครับ
ทั้งการเมืองทั้งตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
อ่าไปกล่าวหาขนาดนั้นมันมีหลักฐานเหรอ
ก็ก็ผมถึงบอกผมทำเรื่องแล้วกำลังอยู่ระหว่างทำเรื่อง
มี
อ่า
ขอความเป็นธรรม
มีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับรอง
กับอัยการ นะ
แล้วไป
มีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับ
ขอใครเดือนห้าแสน
รายเดือนมีไหมมีไหม
มีแต่ผมร้อง
ครับครับว่า
มีแต่ผมร้องตำรวจนะเออแต่ละโรงพัก
อ่า ฮะ อ่า
หรือผู้บังคับการคือตำรวจในนอถูกผมร้องเกือบแทบจะทุกทุกทุกหน่วยงาน
อ่า
อ่า แล้วจับจับ
ซึ่งก็มันก็เป็นเรื่องจริง
จับเนี่ยมันเป็นหมายจับไหนอ่ะ
ตอนนี้ เขาเพิ่งไปขออนุญาตศาลออกมา คดีตั้งสี่ปีที่แล้ว ซึ่งมันมันผมมามอบตัวหมดไปแล้ว
คดีอะไร
อ่า
ที่โรงพักทองหล่อ
คดีอะไร
ที่เขากล่าวหาว่าผมไปอุ้มคนไต้หวัน
อ่า
ซึ่งคดีนั้นเนี่ยนะ มันคือสำนวนเนี่ยไอการเขาสั่งฟ้อง
นะฮะ
เขาให้ผมเนี่ยไปมอบตัวเพื่อต่อสู้คดี แต่ผมเนี่ยทำหนังสือขอความเป็นธรรมที่อัยการอยู่ แต่ระหว่างเนี้ยเพิ่งไปพบอัยการฝ่ายมา
อืม
อ่าศาลอาญาอัยการกรุงเทพใต้ ปรากฏว่าเขาพนักงานสอบสวนที่เนี่ยไปขออนุญาตศาลท่านออกหมายจับผม
อืม แล้วไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเหรอ
เมื่อเมื่อสองวัน ผม
ที่บอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อักษรสอเลยไม่เกี่ยวนะ
อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อ
เอาให้แน่
นี่ถ้าสันธนะเกี่ยวข้องสันธนะมีแต่จะชี้เป้าว่าใคร
อ่า
ทำเว็บพนันอะไร
อ่าฮะ
รวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยแต่ขณะนี้มันมั่วกันทั้งไอ้โจ๊กทั้งไอ้ต่อสากอะไร
อ่าฮะ อืม
ผมก็เลยมายังไม่อยากยุ่งแต่พออยาก
อ่า อ่า
ก็อยากจะตัด มันเป็นหมายจับ คือคือเป็นหมายจับไม่เป็นไร
อ่า
แต่มันคนละคดีไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องเว็บเรื่องอะไรเลยไม่เกี่ยวโอ้โห
มั่นใจนะ อ่า
วันสันธนะพูดแล้วคำไหนก็คำนั้น
โอเค
นะ ไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่ว่าเขาจะมากลั่นแกล้งผมนะ หรือจะตัดตอนอะไรเรื่องนี้เรื่องนี้ผมใช้สิทธิประกันได้ มันไม่มันคดีเก่า ไม่ได้กังวล
โอเค
แต่มันจะทำให้ยุ่งยากต่อไปทางการเมือง เพราะเรื่องนี้ต้องรู้ว่าฝ่ายการเมืองผมก็ไม่ยอมเขา
อ่า
นะแล้วใครอะสั่งการเรื่องนี้ แล้วส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วในนครบาล
ใครครับใครครับใครครับ
ต่อไปก็นครบาลมันก็จะไม่เป็นสุขถึงบอกว่า
อืม อ่ะ
นี่เปิดศึกกับโจ๊กคนหนึ่งก็พอแล้ว
อืม
จะมาสันทนะอีกคน เดี๋ยวมันก็สังคมมันก็จะวุ่นวาย
กำลังกำลังบอกว่าตอน
นะ อย่าไปทำให้มันมีเหตุนะ
กำลังกำลังบอกว่ากรมตำรวจจะเปิดศึกกับสันธนะ
ก็ก็แล้วใช่ไหมล่ะ อย่างผมเนี่ยจะหนีไปไหนเนี่ย
อืม
นะโทรศัพท์หมายออกตั้งแต่วันที่สิบโทรศัพท์กิ้งเดียว ผมก็มามอบตัว แล้วทำไมต้องเอากำลังไปเยอะแยะ ไปถ่ายทำแบบนั้นน่ะ ผมเป็นอาชญากรอะไรที่ไหน
ถ้าไม่แน่จริงตำรวจเขาจะไปจับได้ยังไงอ่ะเขาก็ต้องมีหลักฐานเนี่ย
ก็ก็ ก็มันคดีเก่า
อืม
นี่ไปขอศาลอนุญาตออกหมายจับใหม่ มันมันคดีเก่าเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ปัจจุบันที่มีปัญหากัน
ครับ
นะ